สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ มื้อสุดท้าย โค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทย นะครับ ทั้งช่องพ่อใจดีก็บ่ได้นิ่งดูได้พี่น้อง สิพาไปตามต่อแนวทางของอาจารย์พรชัยพี่น้องกับรัฐบาลไทย แนวทางเพิ่นสิเจ๋ง แม่นยำคมสำใด รัฐบาลไทยงวดแรกของอาจารย์พรชัยเด้อ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเพิ่น แนวทางของเพิ่นสิเข้าตาพี่น้องบ่ถูกใจพี่น้องบ่ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับพิจารณากันดีๆให้กดติดตามเพิ่นไว้เบิ่งเป็นแนวทางสะก่อนอย่าฟ้าวอย่าดิ้น นะครับ เบิ่งสะก่อน นะครับแนวทางเพิ่นสิคมเพิ่นสิแม่น คือเว้าบ่พี่น้องนะครับ เนาะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ติดตาม ให้มั่นใจสักก่อนก็ได้ก็แล้วแต่พี่แต่น้องเนาะ พอใจดีก็มานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งรัฐบาลไทยมืออื่นเด้อ โค้งสุดท้ายวันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวใส่วันที่กันจากหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันสิหลงสิลืมกัน นะครับของรัฐบาลไทยกับ อาจารย์พรชัยเด้อ วันที่ วันที่หนึ่ง ตค สองห้า หกแปด รัฐบาลไทย อพรชัย รัฐบาล ไทย นะครับ อพรชัยเด้อ อ พร อพรชัยพี่น้อง วิ่งบนล่างเอาบาดนี้พี่น้อง มาเบิ่งพิจารณากันวิ่งบนล่างอพรชัย นะครับอพรชัยจะวิ่งบนล่างอะไร พี่น้อง นะครับอพรชัยเนาะ วิ่งบนล่าง นะครับ วิ่งบนล่าง บน ล่างอพรชัยวิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับ หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บแป๊บแป๊บมีแต่หนึ่งกับหนึ่งมีแต่หนึ่งกับหนึ่งเนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นะครับ เออ หนึ่งกับเจ็ดเนาะ เอา พี่น้องหนึ่งกับเจ็ดจานพรชัย นะครับเข้าหรือหลุดอยู่กับพี่กับน้องสีพิจารณาเพิ่นเด้อ นะครับแนวทางของอาจารย์พรชัย นะครับ จับคู่พี่น้อง จับคู่ อาจารย์พรชัยจับคู่อะไรพี่น้อง ก็หนึ่งมาแห้งดีบ่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ของอาจารย์พรชัยเด้พี่น้อง นะครับแนวทางของเพื่อนเนาะ มาจากใดก็ต้องไปจังสันพี่น้อง อาจารย์พรชัยมาแบบใดต้องไปแบบนั้นพี่น้องนะครับ หลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆชุดที่สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก <laughs> โอ้มีหัวเจ็ดเจ็ดวันนี้อ่ะเจ็ดเจ็ดเอา พี่น้องเจ็ดแปด นะ แนวทางของปู่เออแนวทางของอ่า อาจารย์พรชัยอ่ะเข่าหรือหลุดพี่น้อง รัฐบาลไทยรัฐบาลไทย นะครับเดี๋ยวรู้ผลกันแน่นอนรัฐบาลไทยนะครับ ลาวพัฒนามืออื่นลงให้ได้พี่น้องเด้อค่อยติดตามกันนะครับ ลองเบิงลองเบิง อ่าสำนักเขามาใหม่นี่พี่น้องไทยกับลาวแตกต่างกันซ้ำใด นะครับเดี๋ยวเรามาเบิงกัน นะครับเนาะ วันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยอพรชัยพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้องหนึ่งกับเจ็ดนะจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดและเจ็ดแปดพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอปูเออแคปหน้าจออาจารย์พรชัยไปพี่น้องผู้ใดแคปหน้าจอแล้วขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสุผู้สุคนพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีละให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พอใจดีขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆรวยๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ